นะครับเรามาดู เฉลยแบบฝึกหัด 3.3 ขอไข่ อันนี้ยากนะครับ จำนวนไม่ถึง1เนี่ย เราต้องแปลง2ให้เป็น อะไรเนี่ยหลักทศนิยมเนี่ยให้เป็น2นะครับเพราะว่า a อยู่ระหว่าง a มีค่าตั้งแต่1แต่ไม่เกิน10ก็ไม่ยากเท่าที่ควร ก็ นักเรียนดูนะ เรานับตัวนี้ดูนะครับ1 2 3 3ตัว หลักทศนิยม3ตัว0ตัวนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ไม่ผิด ก็กลายเป็น1ส่วน0 3ตัวนะครับ ตัวนี้คือ1ตัวนี้1 1ใช่ไหมไม่ใช่ ตัวนี้ก็คือ2นักเรียนดูดีๆนะ1 2 3ก็0ก็มี1 2 3 2ตัวนี้ต้องไว้ข้างบน นะครับ กลายล่างเป็น2ส่วน0กี่ตัว3ก็กลายเป็น10กำลัง3ทำไมเอา0ไว้ข้างล่างเพราะมันยังไม่ถึง1ยังไม่ถึง1นะครับ ถ้ามันเป็น 2,000 เนี่ยถึงจะไว้ข้างบน นี่ไม่ถึง1มันต้องอยู่ข้างล่างครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็กลายเป็น ดูเนี้ย มันมีหลักการของมัน ถ้าข้างล่างเป็น10กำลัง3เราจะให้อยู่ในรูป10กำลัง n เนี่ย โดยไม่ต้องอยู่ข้างล่างต้องยกขึ้นไปข้างบน อยู่ในรูปของการคูณด้วยเราเขียนอย่างนี้ได้2คูณ10จำเทคนิคไว้10กำลัง3ยกขึ้นไปข้างบน มันเป็นตัวหารยกขึ้นไปข้างบนไม่ต้องเป็นตัวหารเป็นคูณ ก็จะกลับ จากตรงนี้เป็นบวกกลายเป็นลบ ถ้าล่างเป็นลบข้างบนก็เป็นบวก ถ้ายกขึ้นไปข้างบนแต่ตัวนี้ข้างล่างมันเป็นบวกยกขึ้นไปข้างบนกลายเป็นลบตอบแค่นี้แหละครับ a คือ2คูณกับ10กำลัง n n มีค่าเท่ากับอะไรลบ3นี่ครับ เพราะนั้น n เป็นลบเป็นบวกอะไรก็ได้นะครับดูข้อนี้เหมือนกัน เดี๋ยวลองดูสิครับ13คูณนี่ยากขึ้นนิดนึงนะ1 2 3 4 5 0กี่ตัวนะครับ1 2 3 4 5เท่ากับ เท่าไรเอ่ย13คูณ1 2 3 13ส่วน 10กำลังเท่าไหร่นะครับ1 2 3 4 5กำลัง5เท่ากับ โยงมาต่อนะครับ13คูณอะไรนักเรียน10กำลัง5ยกขึ้นไปกลายเป็น10กำลังลบ10ไอ้กลายเป็น10กำลังลบ5จบยังยัง ตัวนี้ อยู่ไม่เกิน10น้อยกว่า10เพราะนั้นตัวนี้ก็กลายแล้วก็แปลงไปซะก่อนแปลงกลายเป็น 1.3 คูณ 10กำลัง อะไรครับเรียนดูนะ ตัวนี้มีเป็น13ลดค่าของมันลง ลดค่าของมันลงเรียนดูนะ อันนี้13ลดมาเป็น 1.3 ลดลง ตรงนี้ต้องเพิ่ม ลด ลงตรงนี้ต้องเพิ่ม ใส่จุด3จุดไปกี่จุด1จุดตรงนี้ก็ต้อง ลดเพิ่มเพิ่มก็10 1ก็คือ1 10นะ ก็กลายเป็น10กำลัง4ลบ4นักเรียนงงไหม ลบ5กับลบ4นักเรียนอะไรเยอะกัน ลบ4มากกว่า ใช่ไหม0ลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5เพราะนั้นลดลงมันก็ถอยมาค่ามากขึ้น ไม่ใช่เพิ่มขึ้นก็ถอยกลับมานะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบตรงนี้ครับ ข้อนี้ล่ะ ก็เหมือนข้อบนกลายเป็นตอบสั้นๆตอบไวๆกลายเป็น5คูณ10กำลังเท่าไหร่นักเรียน1 2 3 4 5 6กำลัง บวกหรือลบ ลบ6ครับ งงไหม ต่อไปข้อนี้76คูณ1 2 3 4 5 6 10กำลัง6หรือ7หรือ76คูณ10กำลังลบ6บวกขึ้นไปเป็นลบ หรือเท่ากับ ยังไม่เกินมันเกิน10ก็กลายเป็น 7.6 คูณ10กำลังลดลงตรงนี้เพิ่มขึ้น ลบ6เป็นลบ7หรือลบ5ถ้าลบ7ยิ่งลดลงเพราะนั้นก็กลายต้องเป็นลบ5 นะครับลดลงตรงนี้ต้องเพิ่มขึ้นมันค่าจะสมดุลไม่งั้นจะผิดพลาด ตัวนี้ล่ะโอ้ง่ายเหมือนเดิมไม่ยังง่ายเอาก็ไม่ง่ายเท่าไหร่ เอาช้าๆกลายเป็น10กำลัง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กำลัง10หรือ819คูณ10กำลังลบ10เท่ากับ 8.19 คูณ10กำลัง อะไรครับ2ตำแหน่ง2ตำแหน่งอันนี้ลบ10ก็ลดก็เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นไม่ใช่ลบ12นะต้อง กลายเป็น ลบ8ต้องถอยหลังเพราะลบ ยิ่งลบมากมีค่าน้อยเพราะนั้นถอยกลับมาก็ต้องมีค่ามากขึ้น ข้อนี้ข้อสุดท้าย465คูณ10กำลัง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12นับจำนวนหลังทศนิยมมี12ตัว ก็ใส่กำลัง12 0 10ตัว0 10ไข่ ตัวนี้ไม่นับนะครับ มันไม่มีค่าไม่เกี่ยว หรือเท่ากับ465คูณ10กำลัง ลบ12หรือเท่ากับ 4.65 คูณ10กำลัง ลดลงครับลดลง2ตำแหน่งเราลดค่าลงตัวนี้เพิ่มขึ้นกลายเป็น 14 หรือลบ10ครับต้องเป็นลบ10เข้าใจไหมครับยากไหม ลองไปทบทวนนะครับสวัสดีครับ